สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาตักคั่วกลิ้งใส่ถุงนะคะ ตักแจก ฝากพี่ฝากน้องนะคะ คั่วกลิ้งอร่อย กินกับผักนะคะ เพราะว่าทำเผ็ดกินกับผัก เดี๋ยวไปซื้อผักค่ะ ผักใบบัวบก ผักแตง ผักมะเขือ จิ้ม อร่อยนะคะ เดี๋ยวจะทำใส่ถุงใส่ถุงไว้ ใส่ตู้เย็นไว้กินก็ได้ ตักฝากเพื่อน ตักฝากพี่ ตักฝากน้อง ทำเป็นถุงเป็นถุงนะคะ รสชาติอร่อย คั่วกลิ้งของยายไก่ค่ะ ทำเป็นถุงเป็นถุงนะคะ เก็บไว้กินได้หลายวันนะคะ ทุกคน เก็บไว้กินได้หลายวันจ้า คั่วกลิ้ง มีรสชาติอร่อยนะคะ มาอร่อยด้วยกันนะคะ ยายไก่ก็ทำเป็นถุงเป็นถุงไว้ ให้น้องให้น้องกินด้วยเนาะ อันนี้เหลือตักใส่ชาม ตักใส่ถ้วย อันนี้ก็มาตักใส่ถ้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็หาผักแก้ม ผักจิ้ม กินกับปลาเค็มทอดร้อนๆ อร่อย มันจะมีรสชาติเผ็ดนิดนึงเนาะ คั่วกลิ้งเนาะ เป็นอาหารใต้ อาหารใต้ เขาใส่พริกไทยด้วย ผัดแห้งๆ คั่วแห้งๆ จะมีรสชาติอร่อย เสร็จแล้วนะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อจ้า มากินข้าวนำกัน แซ่บๆนำกันจ้า มาเด้อ มาเด้อ